บทที่ 30 2 ปีหลังจากลูกชายของเขาคลอด ตอนนี้คิตตี้อายุเกือบ5 ขวบแล้ว แคทยาในวันนี้กลายเป็นคุณแม่ลูกสองในวัยเกือบ 28 ปี ที่สวยและรวยมาก รวยจนเขาเริ่มรู้สึกว่าไม่คู่ควรกับเธอขึ้นมาเสียอย่างนั้น แคทยาในวันนี้เป็นเจ้าของธุรกิจระดับพันล้าน ไลฟ์ทีมีคนมาตามดูหลายหมื่นคน เธอขายหลายอย่างจนที่สร้างโกดังจำนวน2 ไร่ที่ซื้อไว้เมื่อ2 ปีก่อนดูคับแคบไปทันทีตอนนี้บริษัทตัวเล็กจำกัด มีพนักงานเกือบ100 คน สินค้าที่เดิมมีเพียงเสื้อผ้าเด็กกับชุดคลุมท้องเริ่มแตกลายไปเป็นสินค้าอื่นๆอีก ส่วนใหญ่แล้วจะมีเจ้าของสินค้าส่งสินค้ามาให้เทส แล้วเอาของมาให้ช่วยไลฟ์ขายกินเปอร์เซ็นต์ บางแบรนด์สินค้าก็มาจ้างให้ไลฟ์แนะนำสินค้า ต่อหนึ่งการไลฟ์ของแคทริยา นอกจากยอดขายของสินค้าของบริษัทตัวเล็กจำกัด ที่ขายได้รายละหลายล้านแล้ว ค่าเปอร์เซ็นต์จากการไลฟ์แนะนำสินค้าอื่นก็หลายแสน ค่าจ้างไลฟ์แนะนำสินค้าอีกเป็นแสน เรียกได้ว่าแค่เปิดกล้องถ่ายทอดสัญญาณ เงินก็ไหลเข้ามามากมาย ทุกวันนี้นอกจากการเลี้ยงลูกและให้กำลังใจคอยอยู่ข้างๆเธอ รวมไปถึงดูแลสุขภาพร่างกายให้แคทริยาแล้ว เขายังต้องเข้าไปช่วยดูระบบหลังบ้านให้เธออีกด้วย หาคนที่มีความสามารถและไว้ใจได้มาช่วยงาน เรียกได้ว่า support ทุกการเติบโต เพื่อให้แคทริยาโฟกัสแต่หน้ากล้องจริงๆวันนี้มีนักข่าวมาขอสัมภาษณ์เส้นทางนักธุรกิจหญิง เจ้าแม่ไลฟ์สดถึงที่บริษัท หลังจากเดือนที่แล้วที่แคทริยาถูกรับเชิญให้ไปออกรายการ สวยรวยพันล้าน ที่เน้นเชิญนักธุรกิจหญิงหน้าใหม่ ที่ประสบความสำเร็จมาออกรายการทางทีวีช่องดัง ซึ่งพอเทปของแคทริยาออกอากาศไป ก็มีสื่อช่องทางอื่นติดต่อมาเยอะมาก จนภาคต้องคอยจัดคิวให้กับเธอ นี่ถ้าไม่เสียดายว่าความรู้ที่เรียนมาจะช่วยชีวิตผู้คนได้อีกเยอะ คงต้องลาออกมาดูคิวให้เมีย เพราะตอนนี้คิวทองมาก มีแต่คนมาขอสัมภาษณ์เต็มไปหมด พี่ภาคคะ มีห้างสรรพสินค้าเขาติดต่อมาให้นำเสื้อผ้าแบรนด์ตัวเล็กไปวางขาย พี่ภาคคิดว่ายังไงคะ พอเมียถามแบบนี้สิ่งที่เขาต้องทำคือไปหาข้อมูลมาช่วยวิเคราะห์ ความเสี่ยงผลตอบแทนดูความคุ้มค่าให้กับเมีย เมื่อปีที่แล้วแคทริยาอยากออกลายเสื้อผ้าแฟชั่นของเด็ก เขาก็ต้องพาเธอไปเสาะแสวงหาโรงงาน หาผ้า หาดีไซเนอร์ ทำทุกอย่างจนคอลเลกชันแรกออกมาวางขายได้สำเร็จ ยอดขายเป็นที่น่าพอใจ ถ้าจะวางขายที่ห้างอาจจะต้องนัดเขามาคุยเรื่อง margin จำนวนที่จะต้องลงในแต่ละช็อป เราจะได้วางแผนผลิตได้เหมาะสม แล้วก็คงต้องสร้างแบรนด์โปรโมทจริงจัง ดีจังเลยค่ะ พี่ภาคขาวานดูให้แคททีนะคะ แคทอยากขายในห้าง แคทริยาเดินมานั่งตักเขาแล้วก็อ้อน ขอท่าทางเหมือนเวลาที่คิตตี้อ้อนเขา จริงๆไม่รู้ว่าแม่เลียนแบบลูก หรือลูกเลียนแบบแม่กันแน่ แต่ไม่ว่าใครจะเลียนแบบใคร เขาก็แพ้ราบคาบ ยอมทำทุกอย่างถวายหัวให้ผู้หญิงสองคน ที่เป็นดั่งดวงใจของเขา สงสัยหลังจากคืนนี้กล่อมเมียกับลูกนอนเสร็จ ต้องมานั่งศึกษาหาข้อมูลต่อ ช่วงระยะเวลา 3 ปีกว่าที่เขากลับมาอยู่กับแคทลียา ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปมาก นอกจากบทบาทในหน้าที่แพทย์บวกกับอาจารย์แพทย์แล้ว เขายังเป็นคุณพ่อลูกสองที่ต้องดูแลลูกอย่างใกล้ชิด จากไม่เคยเลี้ยงเด็ก เขาก็กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในการเลี้ยงเด็ก ทำเป็นทุกอย่างแม้จะมีพี่เลี้ยงคอยช่วย ตอนเลี้ยงคิตตี้เขาไม่มีโอกาสได้ดูการเติบโตในช่วงแรกของลูกสาว แต่พอมีคีเขาเลยอยากทำเอง ทั้งฝึกอาบน้ำ เปลี่ยนผ้าอ้อม แห่กล่อม โตมาหน่อยก็ป้อนข้าว ฝึกคว่ำ ฝึกนั่ง ฝึกคลาน ฝึกเดิน เรียกได้ว่าเก็บเกี่ยวทุกช่วงเวลาที่เคยพลาดในตอนที่เลี้ยงคิตตี้เอาไว้เต็มที่ ส่วนบทบาทในหน้าที่ของสามีก็คือ support ในส่วนของร่างกายและจิตใจให้กับแคทลียาเพื่อให้เธอได้ทำงานได้อย่างเต็มที่ เขาลาออกจากโรงพยาบาลเอกชน เพราะต้องการเอาเวลาในช่วงเวลาวันหยุดมาอยู่กับลูกกับเมีย ช่วงวันเสาร์อาทิตย์ บางทีก็ต้องพาแคทลียาไปเรียนที่กรุงเทพ เพิ่มพูนทักษะทางด้านการตลาดออนไลน์ ซึ่งมีหลายอย่างมาก ไม่ว่าจะพัฒนาด้านความรู้ด้านการยิง ad การทำการตลาดผ่าน Google การทำการตลาดผ่าน IG ผ่าน TikTok กูรูคนไหนดังๆ คอร์สไหนที่ยังไม่มีความรู้ ก็จะไปนั่งเรียนเป็นเพื่อน ศึกษาทุกอย่าง จ้างนักการตลาดออนไลน์ดังๆมาเป็นที่ปรึกษา หรือแม้แต่คอร์สบัญชีสำหรับเจ้าของธุรกิจก็ต้องไปเรียนรู้ เรียกได้ว่าช่วงเวลา 3 ปีที่ผ่านมา เปลี่ยนนายแพทย์อย่างเขาให้เป็นนักธุรกิจไปแล้ว คุณพ่อขาสอนการบ้านคิตตี้หน่อยค่ะ ลูกสาวตัวน้อยของเขาที่ตอนนี้อายุ 5 ขวบแล้ว ถือสมุดการบ้านมาให้เขาดู ไหนคุณพ่อดูซิ teacher ให้ทำอะไรคะ อาชีพในฝันค่ะ teacher ให้วาดรูปอาชีพในฝัน แล้วโตขึ้นคิตตี้อยากเป็นอะไรคะ คิตตี้อยากเป็นคุณหมอเหมือนคุณพ่อค่ะ จะได้ช่วยชีวิตคน ภาคมองหน้าลูก ก็ไม่แปลกที่คิตตี้อยากจะเป็นหมอ เพราะใส่ชุดคุณหมอตั้งแต่เด็ก คงจะฝังใจอยากจะเป็นหมอเหมือนกับเขา เป็นคุณหมอต้องมีความรับผิดชอบเยอะมากเลยนะคะ เพราะเกี่ยวกับความปลอดภัยของคน คิตตี้ต้องขยันมากๆนะคะ ไหวไหม ไหวค่ะ คิตตี้อยากช่วยคน ภาคยิ้มลูบหัวลูกอย่างเอ็นดู พอเป็นพ่อคนเขาถึงเข้าใจความรักความห่วงใยของคนเป็นพ่อเป็นแม่ บางครั้งก็ห่วงมากเกินไป จนต้องเตือนตัวเองอยู่เสมอ ว่าชีวิตเป็นของลูกไม่ใช่ของเรา รักได้ห่วงได้แค่พอดี อย่าให้มากเกินไป ใจจริงของเขาไม่ได้อยากให้คิตตี้เป็นหมอเหมือนเขาเลย เพราะเขารู้ว่าการเป็นแพทย์เรียนหนักและเครียดมากแค่ไหน ถ้าใจไม่รักที่จะช่วยเหลือคนไข้จริงๆ อาจจะเรียนไม่รอดก็ได้ แต่ในคิตตี้ชอบทางนี้ เขาก็พร้อมจะ support เต็มที่ แต่ตอนนี้คิตตี้เพิ่ง 5 ขวบ ก็ต้องคอยดูกันไป พอโตกว่านี้อาจจะอยากเป็นอย่างอื่นก็ได้ เขานั่งมองคิตตี้วาดรูปตัวเองในชุดเสื้อกาวน์ ส่วนไหนที่วาดไม่ได้ก็ต้องวาดให้ดูเป็นตัวอย่าง การเป็นพ่อคนของเขาทำให้เขาได้ฝึกความสามารถหลายอย่างเลย งานศิลปะ งานประดิษฐ์ต่างๆ จากที่ไม่เคยทำก็กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญ การ์ตูนเรื่องต่างๆของเด็กจากที่ไม่เคยดู ก็ต้องดูและทำความรู้จักไปพร้อมกับลูก เขาอยากเป็นพ่อที่เป็นเพื่อนกับลูกได้ เลยต้องเรียนรู้ไปกับลูกด้วย คุณพ่อคุณลูกทำอะไรกันคะ แคทริยาในชุดหน้าผมสวยงาม เดินอุ้มคีในวัย2 ขวบเข้ามาในห้อง ลูกชายของเขาผู้ที่หน้าตาคล้ายกับเขามาก ถ้าเอารูปตัวเองตอนเด็กมาเทียบนี่หน้าเหมือนแบบสำเนาถูกต้อง เหมือนมาก เขารับคีมาจากมือแคทริยาแล้วอุ้ม วาดรูปคุณหมอค่ะคุณแม่ คิตตี้สวมชุดคุณหมอ teacher ให้วาดรูปอาชีพในฝันค่ะ ไหนคุณแม่ขอดูหน่อยคะ โอ้ สวยจังเลย คิตตี้หันมาส่งยิ้มหวานให้แม่ พี่ภาคคะ อาหารเย็นแล้วนะคะ ทุกวันนี้นอกจากวาปีที่คอยเลี้ยงคีเป็นหลักแล้ว ยังมีแม่บ้านที่มาช่วยทำงานบ้านแบบเช้าไปเย็นกลับ พอเตรียมของสำหรับทำอาหารเย็นเสร็จ แคทยาจะเข้าไปปรุง แม่บ้านก็จะกลับบ้าน ภาคติดรสมือเมียมาก วันไหนที่คนอื่นทำอาหารเขาจะกินข้าวน้อย เธอเลยแก้ปัญหาโดยการจดรายการที่จะทำให้คนเตรียมวัตถุดิบให้ แล้วเธอจะเป็นคนเข้าไปปรุงเอง ทุกวันนี้ไม่ได้ไลฟ์ทุกวันเหมือนเดิมแล้ว แต่จะไลฟ์อาทิตย์ละ3วัน พอพนักงานแพ็คของกันไม่ทันจริงๆ แต่ไลฟ์ทีละหลายชั่วโมง ยืนยาวๆไป6ชั่วโมงได้ ทุกวันนี้ยอดขายต่อเดือนปาไปเกือบ100 ล้าน พอมองย้อนกลับไปดูอดีตที่ผ่านมา เธอก็พบว่าชีวิตของเธอมาไกลมาก ในระยะเวลาแค่5ปีที่ผ่านมา ตอนนี้มันเกินฝันมาก เธอมีพร้อมทุกอย่างในเรื่องของเงิน แต่พอมาถึงจุดหนึ่งเธอกลับพบว่าการมีเงินเยอะขึ้น ไม่ได้ทำให้มีความสุขขึ้นเลย อาจจะชื่นชมตัวเองที่ประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจ แต่ความสุขจริงๆของเธอคือการได้อยู่กับภาคและลูกต่างหาก เธอรวยขึ้นเพื่อลบปมด้อยในใจของตน ตอนนี้ความน้อยเนื้อต่ำใจแบบเดิมไม่มีอีกแล้ว เธอในตอนนี้มีเงินเยอะมาก จะซื้อกระเป๋าใบละ5ล้าน10ล้านเธอก็ซื้อได้ แต่กลับเฉยๆไม่เคยอยากได้ เคยประหยัดยังไงก็ประหยัดอย่างนั้น เหมือนกันกับภาคที่เคยปฏิบัติกับเธอยังไง ในตอนที่เธอต้องขอเงินจากเขา ในตอนนี้ที่เธอมีเงินมากมาย เขาก็ปฏิบัติกับเธอเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ support ทุกอย่างที่เธออยากจะทำ และแน่นอนหลายเรื่องเขาก็ยังบังคับเธออยู่ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพของเธอ บังคับให้เธอกินอาหารที่มีประโยชน์ กินวิตามิน ออกกำลังกาย ถ้าเป็นเรื่องประมาณนี้ภาคไม่เคยผ่อนปรนให้กับเธอเลย หรือเรื่องที่เกี่ยวกับความสุขของครอบครัว หลังจากที่เธอถุงน้ำคร่ำแตกกลางไลฟ์จนเป็นข่าวดัง หลังคลอดภาคให้เธองดไลฟ์ไปเป็นเดือน แต่ใช้วิธียิง ad โฆษณาแทน ทุกวันนี้จะไลฟ์ได้แค่3วันต่อสัปดาห์ นอกจากเหตุผลอื่นเรื่องการแพ็คสินค้าออกให้ลูกค้าที่เกรงว่าจะล่าช้าเกินไป เพราะพนักงานแพ็คไม่ทันแล้ว อีกสาเหตุหนึ่งคือเขาอยากให้เธอได้พักบ้าง มีเวลาอยู่กับลูกกับเขาบ้าง ถ้าไลฟ์ดึกๆนี่คือห้ามเลย ทั้งๆที่ลูกค้าเยอะมากในช่วงเวลานั้น แต่เขาขอให้เป็นเวลาของครอบครัวที่จะได้อยู่ด้วยกัน พี่ทิ้งมรดกมากมายเพื่อมาใช้ชีวิตกับแคทกับลูก แคทอย่าทำให้เรื่องเงินมันสำคัญกว่าความสุขในครอบครัวเลยนะ นั่นคือคำพูดที่เขาบอกกับเธอ เมื่อเขาบอกแบบนั้นเธอเลยได้สติ ก็จริง เพราะตอนนี้มีเงินมากแล้ว จากที่โฟกัสแต่ความสำเร็จแต่การหาเงิน เธอก็เริ่มมาโฟกัสที่ความรักความอบอุ่นในครอบครัวแทน การทำงานทุกวันนี้เหมือนเป็นการทำงานเพื่อให้ลูกน้องจำนวนเป็นร้อยชีวิตได้มีงานที่มั่นคงทำ คนเหล่านี้มาทำงานกับเธอเพื่อหารายได้ไปเลี้ยงครอบครัว ความภูมิใจของเธอคือการได้ช่วยคนจำนวนเป็นร้อยชีวิตให้มีรายได้ มีเงินไปผ่อนบ้านผ่อนรถส่งลูกเรียน น่าแปลกที่พอโฟกัสแบบนี้ นอกจากเธอจะมีความสุขมากขึ้นแล้ว ธุรกิจของเธอยังดีขึ้นมากด้วย ลูกน้องทำงานเต็มที่ ช่วยกันทำธุรกิจของบริษัทตัวเล็กจำกัดให้เติบโตขึ้นแบบก้าวกระโดดทันทีชีวิตในตอนนี้ของแคทริยามีความสุขมาก เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียง มีครอบครัวที่อบอุ่น สามีหล่อเหลา เป็นอาจารย์แพทย์ที่รักและ support เธอทุกอย่าง มีลูกชายหญิง2คนที่น่ารัก ชีวิตของเธอจะต้องการอะไรอีก วันนี้หลังจากการไลฟ์สดกว่า 6 ชั่วโมงจบลงในเวลาบ่าย 4 โมงเย็น ก็มีคนเข้ามารายงานเธอว่ามีคนมารอพบ ในตอนแรกเธอคิดว่าเป็นบริษัทที่มาเสนอสินค้าเอามาไลฟ์สด แต่พอเดินเข้ามาในห้องรับแขก เธอกลับพบหญิงชายที่อายุมากแล้วกำลังนั่งเล่นกับคีอยู่ คำถามแรกที่เกิดขึ้นในหัวคือ สองคนนี้เป็นใคร พอพิจารณาดูดีๆแล้ว เธอก็พบว่าท่านทั้งสองคือ คุณพ่อคุณแม่ของสามีเธอ แม้ว่าเธอไม่เคยพบท่านทั้งสอง แต่เธอก็แอบเห็นรูปของท่านทั้งสองในโทรศัพท์ของภาคบ้าง 3 ปีที่ผ่านมาภาคไม่เคยไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่เลยสักครั้ง แม้หลายครั้งที่เข้ากรุงเทพไปด้วยกัน ผ่านแถวอินเตอร์เมดิคอลก็เคย แต่ภาคก็ไม่เคยเข้าไป ขับรถผ่านเหมือนไม่ใช่โรงพยาบาลของตนเอง ไม่เคยพูดถึง เธอรู้ว่าลึกๆในใจของภาคก็ยังคิดถึงและเป็นห่วงพ่อกับแม่ เธอเคยถามว่าไปเยี่ยมพ่อกับแม่เขาบ้างดีไหม พาเด็กๆไปสวัสดีคุณปู่คุณย่า แต่เขาก็จะบอกเธอว่าพี่ออกมาจากบ้านแล้ว ชีวิตพี่เป็นของแคทกับลูก เหมือนเขากลัวว่าพ่อกับแม่ของเขาจะไม่ต้อนรับเธอกับลูก และเขาไม่อยากให้เธอไม่สบายใจ เลยเลือกที่จะตัดขาดและไม่ไปหา เพื่อความสบายใจของเธอ แต่เธอในตอนนี้ไม่ใช่แคทริยาคนเดิมอีกต่อไปแล้ว ปมในใจที่เคยมีมันหายไปแล้ว ต่อให้พ่อแม่ของเขาไม่ยอมรับเธอ เธอคิดว่าเธอก็ไม่เป็นไร เธอสามารถเดินออกมาจากบ้านเขาได้สวยๆ โดยที่ไม่เจ็บปวดอีกต่อไปแล้ว สวัสดีค่ะ แคทลียายกมือไหว้ผู้สูงวัยทั้งคู่ ทั้งคู่รับไหว้และยิ้มรับ คีวิ่งมาหาเธอ จุนแม่ คีเรียกเธอว่าคุณแม่แต่ยังพูดไม่ค่อยชัด เธออุ้มคีมานั่งที่ตัก คีครับ สวัสดีคุณปู่คุณย่าหรือยังครับลูก ดีครับ คียกมือน้อยๆขึ้นสวัสดีตามที่ภาคเคยสอน เธอสอนลูกให้ทูจ้าแบบที่สอนคิตตี้ แต่ภาคบ่นว่าคีเป็นผู้ชายจะมาทูจ้าอะไร เขาเลยสอนลูกแบบผู้ใหญ่เลย คือสวัสดีครับ ขอบคุณครับ คุณพ่อภาคเป๊ะเสมอเวลาสอนลูก หนูรู้ใช่ไหมว่าเราสองคนเป็นพ่อกับแม่ของภาค แม่เขาถามเธอ ทราบค่ะ พี่ภาคมีรูปของท่านในโทรศัพท์หนูเคยเห็น แคทริยาสังเกตแววตาของพ่อเขา มีแววยินดีแต่สีหน้าไม่แสดงอาการ ส่วนแม่ของเขายิ้มกว้าง เรียกพ่อกับแม่เถอะ หรือจะเรียกคุณปู่คุณย่าตามหลานก็ได้ ค่ะ คุณย่า ภาคไม่กลับบ้านเลย แม่เลยมาหา ดูสิหลานโตขนาดนี้แล้ว น้องคีใช่ไหม หน้าเหมือนภาคตอนเป็นเด็กเลย ใช่ค่ะ คีเป็นคนเล็ก คนโตคิตตี้เดี๋ยวคงมาค่ะ รถโรงเรียนจะมาส่งประมาณ 4:30 ภาคเขากลับกี่โมง พี่ภาคจะมาถึงที่นี่ประมาณ 5 โมงเย็นค่ะ หลังคิตตี้นิดหน่อย คุณปู่คุณย่าทานอะไรมาหรือยังคะ หิวไหมคะ หนูขอโทษด้วยนะคะ พอดีไม่ทราบว่ามาเลยไม่ได้ออกมาต้อนรับ จะออกมาได้ยังไงล่ะ ขายของอยู่ไม่ใช่หรอ พ่อเขาถามเธอเป็นคำถามแรก เธอยิ้ม ก็จริง แต่จะให้พูดยังไงล่ะ เก่งนะ แม่ดูจากหน้าจอทีวี ยืนพูดคนเดียวได้ตั้งหลายชั่วโมง แคทริยายิ้ม ในห้องนี้มีที่ถ่ายทอดหน้าจอไลฟ์ของเธอออกมา เขินนิดๆ ที่มีแขกที่ไม่ได้ตั้งใจให้ดูไลฟ์มานั่งดู หนูชินแล้วค่ะ แรกๆก็ยาก แต่ทำมาตั้งแต่คิตตี้อายุ 6 เดือน มีคนดูไม่กี่คน จนตอนนี้คิตตี้ 5 ขวบแล้วเลยคล่องขึ้น ฉัน พ่อรู้ว่าภาคเพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่เมื่อ 3 ปีที่แล้ว ตอนแรกพ่อเข้าใจว่าเขามาอยู่กับหนูเลย ทำไมถึงไม่ได้อยู่ด้วยกันล่ะ แคทริยายิ้มเศร้าเมื่อนึกถึงอดีต แม้วันนี้เธอจะประสบความสำเร็จ แต่พอคิดได้ว่าวันนั้นเธอเลือกความสบายใจของเธอ โดยการบอกให้เขาไป เพื่อชดเชยความต้องการในใจของเธอที่อยากจะพิสูจน์ตัวเอง และมารู้ทีหลังว่า 2 ปีก่อนที่จะกลับมาอยู่ด้วยกัน ภาคต้องทนทุกข์ขนาดไหน เธอเสียใจทุกทีโดยเฉพาะในวันนี้ที่เธอประสบความสำเร็จแบบก้าวกระโดด โดยมีภาคคอย support ทุกอย่างเธอยิ่งเสียใจ ว่าความสำเร็จของเธอสามารถเกิดขึ้นได้โดยมีภาคคอยเดินไปด้วยกัน เธอจำได้ว่าตอนที่ยังอยู่ด้วยกันที่คอนโด ที่ยังไม่รู้ว่ามีลูก เขาบอกเธอว่าถ้าเธออยากทำธุรกิจอะไร อยากจะอยู่ที่ไหนเขาจะคอย support เธอ และไปอยู่กับเธอทุกที่ แต่สุดท้ายเธอก็ทิ้งเขา ถ้าวันนั้นภาคเสียใจจนไม่เป็นผู้เป็นคนหรือเป็นอะไรไป เธอคงเสียใจมาก เวลาพูดเรื่องนี้ทีไร ภาคจะปลอบใจเธอ และบอกเธอเสมอว่าสิ่งใดเกิดขึ้นแล้ว สิ่งนั้นดีเสมอ เพราะเราเคยห่างกัน เราถึงรู้ว่าเวลาอยู่ด้วยกันมีค่ามากแค่ไหน ตอนนั้นหนูงี่เง่าเองค่ะ รู้สึกว่าตัวเองต่ำต้อยไม่เหมาะกับเขา เลยบอกเลิกกับเขา อยากจะพิสูจน์ตัวเองว่าจะทำทุกอย่างให้คู่ควรกับเขา พี่ภาคเขาเสียใจมาก เพราะวันนั้นเขาทิ้งทุกอย่างออกมาจากบ้าน เขาคิดว่าหนูแท้งลูก เขามาหาหนูเพื่อที่จะได้ไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน แต่หนูก็บอกให้เขาไป แคทยาน้ำตาคลอเมื่อคิดถึงอดีต เหมือนกันกับที่พ่อกับแม่ของภาคต้องเช็ดน้ำตาตนเอง โชคชะตายังเห็นใจที่ทำให้เราได้กลับมาเจอกันอีก แคทยาฝืนยิ้มออกมา จริงๆเรื่องที่ผ่านมามันเศร้ามาก แต่คิดว่าเขาต้องเจออะไรมาบ้าง เธอก็อดเสียใจไม่ได้ ดีที่ภาคยังเข้มแข็งถึงมีวันนี้ เป็นความผิดของพ่อเองแหละ ที่บังคับเขามากเกินไป มองแต่มุมตัวเอง คิดว่าอยากจะให้สิ่งที่ดีกับเขา ลืมคิดไปว่าจริงๆแล้วคนเราไม่ต้องการสิ่งที่ดีพอ แต่ต้องการสิ่งที่พอดีกับตนเองแต่สำหรับเธอแล้วภาคเป็นทั้งสิ่งที่ดีพอและพอดีกับเธอเลยต่างหาก และตัวเธอเองก็พอดีกับเขา และพยายามจะเป็นคนที่ดีพอสำหรับเขาด้วย แคทยาเป็นคนที่ดีพอและพอดีกับผมครับพ่อ ภาคเดินเข้ามาพร้อมกับคิตตี้ และมาทันได้ยินประโยคที่พ่อเขาพูดกับเธอ เขายกมือไหว้พ่อกับแม่ และหันมาบอกลูกสาวให้สวัสดีคุณปู่คุณย่า คิตตี้ทำหน้างง แต่ก็สวัสดีได้อย่างน่ารัก คุณปู่คุณย่าคือใครคะ คิตตี้เอียงคอถาม มองหน้าคนที่พ่อบอกให้เรียกปู่กับย่าอย่างสงสัย คิตตี้ไม่เคยเห็นคุณปู่คุณย่าตายายเลยไม่รู้จัก เพราะในชีวิตมีแต่คุณพ่อกับคุณแม่กับป้าวา คุณปู่คุณย่าเป็นคุณพ่อคุณแม่ของคุณพ่อค่ะ แคทริยาตอบคิตตี้แล้วบอกให้ลูกเข้าไปหาคุณปู่คุณย่าใกล้ๆ คิตตี้ทวนคำของแม่ คุณพ่อคุณแม่ของคุณพ่อเหรอคะ แล้วคุณปู่คุณย่าไปไหนมาคะ ทำไมไม่มาอยู่กับเรา พ่อกับแม่ก็ต้องอยู่กับลูกสิคะ เด็กช่างสงสัยทำเอาผู้ใหญ่อึ้งทุกคน ปู่อยู่ที่กรุงเทพลูก กรุงเทพอยู่ห่างจากที่นี่ เลยไม่ได้มาหาคิตตี้เลย เอ๊ไม่ไกลนะคะ คิตตี้ไปบ่อยนั่งรถแป๊บเดียว ท่องสูตรคูณไม่กี่จบก็ถึงแล้วค่ะ เอากับลูกสาวเธอสิ แคทยาคิด ฉลาดเกินไปไหม ตอนนี้คุณปู่คุณย่าก็มาแล้วไงคะลูก แล้ววันนี้หนูไปไหนกับคุณพ่อมาคะ ทำไมมาพร้อมกันได้ คิตตี้เปิดกระเป๋าออกมา เอาหูฟังคุณหมอในกระเป๋าออกมาโชว์ คุณพ่อพาไปซื้อ stethoscope มาค่ะ คิตตี้พูดภาษาอังกฤษอย่างคล่องแคล่ว สำเนียงเป๊ะเพราะเรียนหลักสูตรภาษาอังกฤษมาตั้งแต่เด็ก ไหนขอคุณปู่ดูได้ไหมคะ นายแพทย์ภากรยื่นมือมาหาหลาน คิตตี้ยิ้มหวานให้พร้อมส่งหูฟังคุณหมอให้คุณปู่ คุณครูให้แต่งชุดมาตามอาชีพในฝันค่ะ แต่คิตตี้ยังไม่มี stethoscope ของเด็ก คุณพ่อเลยพาไปซื้อ นายแพทย์ภากรยิ้มออกมา เมื่อได้ยินว่าหลานอยากเป็นหมอ หนูอยากเป็นคุณหมอเหรอลูก ใช่ค่ะ คิตตี้อยากเป็นหมอเหมือนคุณพ่อ เป็นหมอดีนะคะ ได้ช่วยชีวิตคน ดีจริงๆ ลูกเอ้ย ปู่เตรียมโรงพยาบาลไว้ให้แล้ว นายแพทย์ภากรคิดในใจ อยากจะให้ลูกหลานมาสืบทอดกิจการ เพราะตอนนี้ซื้อหุ้นกลับมาเป็นของตนเองเกือบหมดแล้ว ตอนนี้อายุก็70แล้ว ดูแลไม่ไหว ปู่มีโรงพยาบาลด้วยนะลูก คิตตี้ไปเป็นหมอที่โรงพยาบาลของปู่ไหมลูก คิตตี้ทำตาโตตื่นเต้นที่คุณปู่มีโรงพยาบาลเป็นของตนเอง ว้าวจริงเหรอคะ คุณปู่มีโรงพยาบาลด้วย ใหญ่ไหมคะ ใหญ่สิลูก ตอนนี้มี700เตียงแล้วนะ คิตตี้ทำหน้างงไม่เข้าใจ ใหญ่มากลูก คุณหมอเยอะเลย คนไข้ก็เยอะ คิตตี้อยากไปช่วยตรวจไหมลูก คุณย่าเป็นฝ่ายเอ่ยถามบ้าง ภารกิจวันนี้คือมาง้อลูกชาย ให้กลับไปรับช่วงภารกิจที่บ้าน คิตตี้ยังเป็นเด็กอยู่ค่ะ ยังตรวจคนไข้ไม่ได้ ต้องคุณพ่อสิคะ คุณพ่อเป็นหมอ คุณพ่อไปช่วยคุณปู่ไหมคะ คิตตี้หันไปถามพ่อที่ตอนนี้ทำหน้าไม่ถูก 5 ปีที่ไม่ได้เจอหน้าพ่อกับแม่เลย ท่านทั้งสองดูชราไปมาก เห็นแล้วก็ใจหาย แต่ชีวิตของเขาเป็นของลูกกับเมียแล้ว พ่อไปไม่ได้หรอกลูก พ่อต้องอยู่กับหนูกับแม่ ไม่เห็นจะยากเลยค่ะ กรุงเทพใกล้นิดเดียว เราก็ไปกันหมดนี่เลยไงคะ คำพูดของคิตตี้เรียกรอยยิ้มให้ปู่กับย่า แต่คนเป็นพ่อทำหน้าไม่ถูก เรายังมีพี่ๆ คนงานมีบริษัทของแม่ที่ต้องดูแลค่ะลูก ภาพยายามอธิบายให้ลูกฟัง แต่เหมือนจะสื่อไปถึงบุพการีของตนด้วย ไม่ยากเลยค่ะคุณพ่อ เราก็ไปแล้วก็กลับแล้วก็ไปสิคะ หลายๆรอบสนุกดี คิตตี้พูดตามประสาเด็ก แต่พ่อเหงื่อตก เพราะไม่รู้จะบอกลูกยังไงดี เราค่อยคุยเรื่องนี้กันไหมคะลูก ใกล้ได้เวลาอาหารแล้ว แม่ต้องไปทำกับข้าว เดี๋ยวชวนคุณปู่คุณย่าไปที่บ้านดีกว่านะคะ แคทยาพยายามจะคลี่คลายสถานการณ์ เอ่ยปากชวนพ่อกับแม่ของสามีให้ไปที่บ้าน เพื่อสถานการณ์จะดีขึ้น